วันนี้เราจะมาขจัดคราบน้ำหมึกปากกากันนะคะ ลูกค้าติดที่เสื้อนะคะ เห็นไหมคะ เต็มเลยนะคะ ข้างหน้าหน้าด้านหลัง เราจะใช้นะคะสเปรย์อเนกประสงค์ ลูกค้าฉีดทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ ฉีดไว้ที่คราบเลย <coughs> ฉีดทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ได้นะคะ ลูกค้า เราจะใช้ร่วมกับน้ำยาล้างเล็บนะคะ ใส่กระบอกแล้วก็ฉีดจะใช้งานง่ายหน่อยนะคะ ฉีดสลับกันไปมาอย่างนี้นะคะ ลูกค้า ฉีดสลับกันไปมาแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันแห้ง แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปซักตามปกตินะคะ ลูกค้าไปขยี้กับผงซักฟอกหรือน้ำยาซักผ้าก็ได้นะคะ เนี่ยฉีดสลับไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูผลงานกันอีกรอบค่ะลูกค้าว่าคราบน้ำหมึกปากกาที่ติดข้างหน้าและข้างหลังเสื้อจะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ขจัดคราบน้ำหมึกปากกาที่ติดที่เสื้อนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะที่กระเป๋าสองข้างนะคะ หลุดออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ คราบน้ำหมึกปากกา เราใช้นะคะ สเปรย์อเนกประสงค์นะคะ ฉีดทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที แล้วก็ตามด้วยน้ำยาล้างเล็บนะคะ ลูกค้าฉีดสลับกันไปมา หลังจากนั้นเราก็ไปขยี้ออกนะคะ มันก็หลุดออกหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ สเปรย์อเนกประสงค์ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีด ขอบคุณค่ะ